วันนี้โชคดีนะ ไม่ต้องต่อคิว มีอยู่คิวเดียว สวยมากเหมือนมาเมืองจีนเลย Shu Daxia
เรามาช่วงกลางวันนะคะ คนรอคิวน้อยหน่อยหนึ่งคิว แต่ตอนนี้รอมาประมาณ กี่นาทีละ ไม่รู้ ไม่รู้ แต่มามีหิวแล้ว <laughs> วันนี้อยากกินน้ำชุบหม่าล่ากับน้ำจิ้ม
ที่เขาไปเหรอ
ใช่ ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ ขึ้นลิฟต์
ไปชั้นสองนะคะ ออกจากลิฟต์จะอยู่ซ้ายมือโซนด้านนี้เป็น บี สิบสี่ นะคะ
บี สิบสี่ โอเค
มีสามชั้น
โอ้มีผลไม้กับบาร์น้ำจิ้ม สวัสดีค่ะ ค่ะ
ภายในชั้นสองก็จะเป็นชั้นทั่วไป ตกแต่งอย่างสวยงามครับ
ต้าเสียซิงหุย ฮวานอิงกวางหลินต้าเสียซิงเป็นการกล่าวต้อนรับต้าเสียค่ะ เหมือนคำว่ายินดีต้อนรับอะ
ซุปหม่าล่าผักก็ได้ค่ะ
หม่าล่าผักนะคะ
เผ็ดกลางค่ะ ถ้าไม่เผ็ดเลยจะเป็นซุปอะไรคะ
ไม่เผ็ดเลยก็แนะนำจะเป็นกระดูกหมูคอลลาเจนมะเขือเทศซุปเห็ดค่ะ
เอาซุปกระดูกหมูคอลลาเจนค่ะ เนื้อวัวเหรอ เนี่ย ก็จะมีถ้าเป็นวงแหวนมันจะพันกว่าบาท เริ่มแต่หกร้อยก็มี กินน้ำจิ้มงา มาไม่กินน้ำจิ้มงาไหมแบบไม่ใส่พริก เอาไหมหมามาทำให้ เขาจะมีสูตรอยู่ข้างบนนะคะ เนี่ย น้ำมันงาดั้งเดิม น้ำมันงาขาวเสฉวน หม่าล่าเสฉวนอย่างเงี้ย
โอ้ซอส
เออซอสนี้นะ
ซอสงา
แล้วเขาบอกให้เอาน้ำมันหอย ฉันใส่มั่วละ งาขาว แล้วก็ถั่วลิสงป่น อะไร
หิวไหมครับหมาล่า
หิวมากจนไม่ไหว
<laughs>
อันนี้เราก็สั่งเป็นสามน้ำซุปนะคะ มีซุป มะเขือเทศ ซุป กระดูกหมู แล้วก็ซุปหม่าล่าเผ็ดกลางนะคะ แล้วก็เซต วงแหวนเนี่ย เราสั่งเป็นแค่เนื้อแกะกับเนื้อวัวแบบธรรมดา อุ้ยอย่าเอามือไปจุ่มเดี๋ยวมันดูด <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นไส้เป็ดค่ะ เขาบอกว่าเป็นแบบต้องสั่งอะ แล้วก็เต้าหู้ แล้วก็เส้นมัน อันนู้นจะเป็นลูกชิ้นกุ้งไข่กุ้งนะคะ เขาบอกว่าเป็น handmade อะไรของเขาอะ แล้วก็น้ำจิ้มเนี่ย เราก็ใส่ตามสูตรเขา แล้วก็ใส่อะไรเองด้วย อันนี้ซุปแบบเด็กน้อยก่อนนะ น้ำจิ้มที่ปรุงมาไม่รู้เป็นไง เดี๋ยวว่าจะให้พี่เขาทำให้หน่อยถ้วยหนึ่งได้ไหม เฮ้ยเราทำน้ำจิ้มเองไม่อร่อยเลยอ่ะ
แรก
อันนี้เป็นซุปกระดูกหมูคอลลาเจน จะมีความหอมกระดูกหมูแต่จะจืดๆหน่อย อันนี้ซุปมะเขือเทศ เขาบอกมันจะเปรี้ยวๆ อุ้ยแต่กลิ่นมะเขือเทศเลยอ่ะ มันจะเปรี้ยวอะ แต่มันไม่ได้เปรี้ยวแบบเวอร์นะ อันนี้ซุปหม่าล่า สั่งไปแบบเผ็ดกลางนะคะ อุ้ยน้ำมัน อุ้ยหอมหม่าล่า หอมหม่าล่า แต่เราว่าถ้าเราสั่งเผ็ดกว่านี้เราสามารถกินได้
ก็มาถึงตาผมละ ก็วันนี้จะกินอะไรดี คราวนี้นะ จะลองกินเนื้อแกะแบบ ซุปมาล่าเลย ยังไม่ได้กินอะไรเลยอ่า
ป๊า
อื้อหือ อื้อหือ
ยังค่ะ
อร่อย อร่อยนะ ซุปหม่าล่า ต่อไปเดี๋ยวกินเนื้อวัว
ธรรมดา
นะธรรมดา
ไม่มีเอใดๆ
กินเหมือนกันโอ้โห นิดนึงเพื่อสุขภาพ อืม ซุปมะเขือเทศคือมะเขือเทศเลยเหมือนขนมมะเขือเทศอ่ะ
ร้อนลูกชิ้นช้อนเป็ด
มาแล้วเส้นลองดูลองดู เส้นกับเนื้ออะไรของเมื่อกี้แม่เขาจุ่มไปอ่า อืม เส้นอร่อย เราไปกินหลายที่แต่ว่าที่เนี่ยเส้นมัน แน่นอ้าวมาถึงน้ำจิ้มบ้าง
อ้าว
น้ำจิ้มอันนี้ให้เขาทำนะ
เอาว่าทำเองเป็นไง
ทำเองไม่อร่อย
ทำเองไหม
<laughs> เป็นน้ำจิ้มหม่าล่าที่ ต้องลองดู อืม โอเคเลย ทำได้ไงเนี่ย สุดยอดแปลว่าทำทุกวัน อร่อยอร่อย
ก็คือตอนนี้สรุปบิลประมาณ สองพัน กว่าบาทนะคะ แล้วเราก็กินไม่หมด เดี๋ยวเราจะห่อกลับบ้าน <laughs> ไส้เป็ดอ่ะ คือมันเยอะมาก วันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ จบแล้วกับมื้อนี้ที่ร้าน Shu Daxia นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ